สวัสดีค่ะ สวัสดีจากหมู่บ้าน valdepeñas จังหวัด ciudadreal แคว้น castillalamancha จ้ะ เอามาคราวนี้ปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ สวนหย่อมของเรานะคะ เรียบร้อยฝั่งโน้น ก็รถก็จอดเรียบร้อยปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้อากาศครึ้มค่ะ ฝนจะตกนะคะ สวยงามค่ะ Calle Ancha Calle Seis de Junio อันนี้มีชื่อหรือยังก็ไม่รู้ว่าแต่ละสวนหย่อมเขาจะมีชื่อนะคะอ๋อปลูกอันบิเซีย ต้นไม้อันบิเซียอาบิสเออมีมีที่นั่งปลูกต้นสน อืม ดูมีถังขยะทุก ทุกที่เลย ดูว่าคนสเปนจะจะรักความสะอาดไหม <laughs> นั่งแกะเม็ดฟักทองอะไรก็ทิ้งนั่นแหละ ตรงข้างล่าง สวยงามค่ะ สวยงาม